การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ภู่ คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ 5 มีนาคมครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการงานมีความคล่องตัวนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมครับซึ่งส่งผลดีต่อในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์นะครับกับคู่ค้าคู่ขายของคุณจะบรรลุเป้าหมายครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับถือว่าวันนี้ฮะต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับความเครียดความกดดันการโดนกระทบกระเทือนที่นะศีรษะนะครับไมเกรนอย่างเงี้ยฮะมีปัญหาได้ต้องระวังไว้นะครับคนที่เกิดวันอังคารครับถือว่าวันนี้นะฮะการกินการอยู่นั้นมีมุมของการอุดมสมบูรณ์ครับอยากกินอะไรกินนะฮะอยากใช้อะไรใช้อยากจ่ายอะไรจ่ายถือว่าเป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่งครับคนที่เกิดวันพุธนะครับวันนี้นะฮะสามารถที่จะเป็นวันที่นะ ติดต่อเจรจาพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสำคัญนะครับจะมีมุมของการประสบผลสำเร็จครับอาจารย์ผู้ขอการันตีนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะต้องเครียดนะฮะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการป่วยการเจ็บนะครับมุมของการไม่สบายนะครับต้องพึงระวังไว้ให้มากๆโดยเฉพาะใครก็ตามทีที่มีโรคนะเก่านะมีสิทธิ์ที่จะกำเริบได้ในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดวันศุกร์ครับถือว่าเป็นวันของการเฉลิมฉลองครับเป็นวันของการปาร์ตี้ครับหมายถึงว่าคุณอาจจะสำเร็จอะไรบางอย่างนะฮะทำอะไรก็ตามทีมีมุมที่โดดเด่นครับเพราะฉะนั้นการเฉลิมฉลองถือว่าเป็นเรื่องที่นะฮะเติมเต็มความรู้สึกที่ดีต่อตัวคุณในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับวันนี้นะฮะเป็นวันของความสบายใจนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสการที่คุณนะทำหน้าไม่บึ้งตึงนะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะมันจะส่งผลที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับการนะพบปะผู้คนติดต่อเจรจาคนรอบตัวของคุณเองนั้นก็จะมีความสุขตามตัวคุณเองไปด้วยนะครับ